โอเคมาวันนี้เราจะมาทำ advancement ที่มีชื่อว่า ดื่มน้ำมันงูสิบ ขวดในสิบวินาที ซึ่งมันทำไม่ยากหรอก อ่า เดี๋ยวเล่นโซโล่ด้วยหนึ่งคนเพราะน้องพิมพ์ไม่เล่นเอาแค่หนึ่งคน มาคราวนี้เอามาใหม่ เดี๋ยวจะใช้บั๊กม้าบินได้นะอย่างแรกเลยถ้าเราเอากล่องมาเนี่ยเราต้องไปเปิดด้านในนะท่านผู้ชม ถ้าเปิดด้านนอกเนี่ยมันจะม้ามันจะหนีเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เปิดด้านในนี่ เก็บ เก็บศูนย์ โอ้ my god อ่ะ จากนั้นก็ ซื้อแต่น้ำมันงูนะไม่ซื้อถ่านหินนะ เพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้รถไฟก็ได้แล้วก็ไปถึงแปดหมื่นเมตรเลย สองขวดไป จะไม่ใช้บางม้าบินนะ ถ้าใช้ได้เนี่ยคือใช้ไปแล้ว อ่าไหนลองดูก่อนว่ามันจะใช้ได้ไหมอ่ะ เฮ้ย คราวแรกได้เลย ยิง ไปโอ้ my god บางม้าบิน โอ้ยก็มันบินได้จริงอะ เฮ้ย ตรงนั้นมันมีม้าด้วยนะ แต่ว่า เราจะไม่โดนตัวอะไรฆ่าตายเลยนะเนี่ยจะไปถึงแปดหมื่นเมตรได้เนี่ย เนี่ยโอ้โหคาวบอยมาก็ชิวๆนะเนี่ย บ้านซอมบี้ไม่แวะไม่แวะไม่แวะ ดูสิโอ้ my god เฮ้ยเดี๋ยวนะสงสัยไอ้ quest นั้นน่าจะไม่ได้ทำแล้วแหละ เราจะต้องมาทำ quest นี้ก่อนนั่นก็คือ ความรักความสงบสุขแล้วก็จบเกมโดยห้ามใช้รถไฟได้ก่อน มา โหเจอหมู่บ้านด้วยเป็นหมู่บ้านเล็กนะ มาดิพวกซอมบี้โหตัวให้รหัสก็มีอะ สนใจเราไม่สนใจเราไม่สนใจ เฮ้ยถึงฐานแล้ว เฮ้ย อะไรจะเร็วขนาดนี้
มาแล้วเหรอ
เฮ้ย อันนี้มันไปได้เองอัตโนมัติเลยนะ ไม่ต้องกดเดินเลยนะเนี่ย ขึ้นคือขึ้น ขวาคือขวา เฮ้ย โคตรง่าย ไป ไป ไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ลากไปยาวๆ อันนี้คือน่าจะหมื่นเมตรแล้วแหละ เดี๋ยวรอไปเรื่อยๆเลย อ่ะ เฮ้ย อันนี้บ้านด้วย เฮ้ย มีเมืองสเตอร์ลิงทาวน์ด้วยไง โอ้โห แชมป์คาวบอยก็มีอ่ะโหแต่ไม่อยากแวะอะ มา ไปเรื่อยๆ ไปกันต่อ ไปเรื่อยๆ โอ้โห หมู่บ้านว่ะ หมู่บ้านใหญ่
โอ้มาหมดคู่แล้วเนี่ย
หืม มันบินได้เรื่อยๆเลยนะเนี่ย เดี๋ยวรอดูก่อนเมื่อไหร่จะถึงสองหมื่นเมตรเนี่ย ไม่กินหมื่นเมตรแล้ว อ่ะ เฮ้ย สองหมื่นเมตรแล้ว เอาว่ะ สองหมื่นเมตรแล้วมาดูกันว่าจะถึงตอนไหน อ่ะ แปดเมตร เดี๋ยวนะ มันเร็วเกิน โห บินไปเรื่อยๆเลยนะเนี่ย ฐานอะไรไม่จำเป็น เราไม่จำเป็นต้องแวะ เราไม่ได้อยากได้ฐาน มา โห มีหมู่บ้านอีกแล้ว เป็น แต่เป็นหมู่บ้านเล็กอะ เทล่าแลบก็มี โอ้โห มันมีตอนสองหมื่นเมตรอะ เคมันมืดแล้ว นี่เรามาได้สองหมื่นเมตรแล้วเนี่ย แล้วมันเพิ่งจะมืดอะ งั้นต้องอยู่ต่ำๆแล้ว เดี๋ยวมองไม่เห็น เป็นคืนอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวดูหน่อย คืนซอมบี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวลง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  มันมองไม่เห็นอะไรเลยอะ ดูดิ quest ยังค้างอยู่เลยนะเนี่ยใส่ถ่านหินลงกระสอบดึงรถไฟโอ้โหยัง quest ยังค้างอยู่เลย มันยังบินอยู่ใช่ไหม โอ้โหคนมันเริ่มตกลงพื้นแล้วเราต้องขึ้นไป รอให้มันเช้า โอ้ my god
โอ้ไม่มาเรียก
เอาเฮ้ยนี่มันออกนอกแมปแล้วนี่หว่า เฮ้ยนี่มันออกนอกแมปแล้ว โอ้โหแล้วบินมาทำไมไกลหรือว่าเนี่ยออกนอกแมปวะเนี่ย